เขาบอกว่าลดพุงภายใน หนึ่งนาทีไม่ต้องมาบอกลดกี่เซนกี่เซนภายในหนึ่งสัปดาห์เสียเวลา ฟังหมอวิวัฒน์พูดแล้วลดพุงภายในหนึ่งนาทีเลยเขมวท้อง เขมวเข้าไปอีก เขมวจนกระทั่งเป็นนิสัยเลยอะ แล้วพุงเราจะยุบเลยนะ พอพุงยุบเลยนะขออภัยนะตรงนี้มีผู้หญิงเยอะ <laughs> ไอ้ไอ้สิ่งที่อยากจะให้ใหญ่อะมันไม่ค่อยใหญ่นะ ไอ้อยากที่จะไม่ให้ใหญ่มันจะใหญ่คือพุงใหญ่ก้นใหญ่นมเล็ก <laughs> ถ้าท่านเขมวท้องนะ จะกลายเป็นนมจะใหญ่ขึ้นพุงจะยุบลง สะโพกจะลดลงเขมวท้องขมิบก้น ลองทำสิ มันไม่ต้องไม่ต้อง มีวิธีการอะไรเลย เรื่องอย่างนะผมอยากจะบอกว่า คนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบชอบอะไรชอบ อะไรที่มันแบบพิสดารแบบอยู่เฉยนะ ถามจริงแหละแบบประเภทแบบแฝงแขนเนี่ยนะ ถ้าท่านจะแฝงแขนเนี่ยนะท่านท่านถูถูบ้านดีกว่า เอาผ้าขี้ริ้วมาผืนหนึ่งนะถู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  ให้เหนื่อยเลยนะ เหนื่อยหอบพอมือขวามันเมื่อยมากๆเปลี่ยนเป็นมือซ้ายอย่าถูทิ้งสองสองมือนะเพราะว่ามันจะไม่ไม่มีสิ่งให้เปลี่ยนนะครับ ถูมือขวาจนกระทั่งเมื่อยเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นมือซ้ายให้หอบเลยนะ พอมือซ้ายเมื่อยก็เปลี่ยนมือขวาอีก เหนื่อยต่อเนื่องสม่ำเสมอ มาแกว่งแขนอยู่ทำไมมาดูเนี่ยเสียเวลานะครับกวาดบ้านก็ได้ทำอะไรก็ได้ ผมเนี่ยนะ ตอนเกษียณอายุพอเกษียณปุ๊บสิ่งแรกที่ผมทำคืออะไรรู้ไหมบ้านผมเป็นบ้านสามชั้นนะ เขาเลยบอกว่าปลูกบ้านหลังแรกจะแบบสูงสามชั้นก่อนนะ รับรองหลังที่สองก็เหลือชั้นเดียว <laughs> แล้วก็เหลือเป็นห้องเดียวก็คือห้องนอนมีอะไรเสร็จอยู่ในห้องเดียวเลย เพราะว่าเริ่มจะอายุมากขึ้นนะ ชั้นสามแทบจะไม่ใช่ใช้อะไรเลยเอาไว้เก็บของนะครับ ลงมือเก็บของด้วยตนเอง นะครับ ผมใช้เวลาสิบเจ็ดวัน วันหนึ่งหกชั่วโมง แบบเปลี่ยนชุดถอดเสื้อใส่กางเกงหูรูด แล้วก็ยก ลองคิดว่าเดินขึ้นบันไดเดินลงเดินขึ้นชั้นสามเลยนะ แล้วก็ลงมือเองจะเลื่อยไม้จะตอกตะปูทำเองหมดเลยนะ กล้ามบึกเลย นะครับใช้เวลาสิบเจ็ดวัน ผมบอกเลยครับว่า ถ้าคนที่ไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่อดทนเนี่ยทำไม่ได้หรอก เพราะมันร้อนมาก ตอนเกษียณก็ ลงมือทำพอลูกไปโรงเรียนภรรยาไปทำงานปุ๊บผมอยู่บ้านคนเดียวผมจัดการเลย ไล่ตั้งแต่ชั้นบนเลยนะ เห็นกองหนังสือกองเบ้อเริ่มเลย ในใจเนี่ย ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยมันจะจัดมันยังไงดี ใช่ไหมครับว่าเตี่ยผมเนี่ยสอนไว้ เขาบอกว่าลุงเรื่องนิทานเรื่องลุงโง่ย้ายภูเขาอะเคยได้ยินไหม เขาบอกว่ามีลุงแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยเขามีบ้านอยู่หลังเขา อันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นการบรรยายนะเป็นการคุยนอกรอบนะ <laughs> ยังไม่ยังไม่ กดเวลา <laughs> นะครับ ลุงโง่ย้ายภูเขาเนี่ย คน มีคนหนึ่งเนี่ยเขาไปมีครอบครัวแล้วก็อยู่หลังเขาแต่เวลาเขาจะมาตลาดเนี่ยเขาต้องเดินอ้อมเขาไปแล้วก็ไปตลาด วันหนึ่งเขาก็มีความคิดบอกว่าไม่เอาภูเขามาอยู่หน้าบ้านเกะกะจะย้ายภูเขาไปเลย <laughs> ทิ้งที่อื่นนะครับ ก็ลงมือขุดภูเขา คนเขาบอกว่า ทำไมลุงไม่ย้ายบ้านไปอยู่หน้าเขาล่ะ เขาบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่บรรพบุรุษของเขา เขารักผืนแผ่นดินของเขา เขาก็เลยไม่ย้ายไป ภูเขามันไม่ออกลูกออกหลานแต่เขาเนี่ยมีลูก เขาตายไปเนี่ยลูกเขาก็จะมาขุดแทน พอลูกเขาตายไปหลานเขาก็จะมาขุดแทน สักวันหนึ่งก็จะต้องสำเร็จได้ เชื่อไหมครับว่าพอผมคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะ ผม ทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รีบเร่งไม่ร้อนรน แต่ไม่เลิกรา หยิบทำหยิบทำไม่ได้คิดว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ ใช่ไหมมันใช้เวลาสิบเจ็ดวัน เสร็จเรียบหมดเลยทั้งบ้านเลย <laughs> ตั้งแต่ชั้นบนมาชั้นล่างเลยนะ เก็บทิ้งไปสักครึ่งหนึ่งอะนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ ปลูกบ้านเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยไม่เคยจัดของเลยเพราะว่าผมต้องไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเงี้ยนะ กลับมาบ้านมาถึงก็เหนื่อยแล้วก็นอนพัก หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆไม่ได้มีเวลาที่จะว่างที่จะมานั่งว่างๆไม่รู้ทำอะไรก็จัดบ้านเนี่ยฮะครับ แล้วก็วิธีการคิดตรงนี้นะนิทานเรื่องนี้สอนอยู่สองสิ่ง สิ่งที่หนึ่งก็คือ รักผืนแผ่นดินของเรา ใครอยู่ที่ไหนท่านต้องรักผืนแผ่นดินเกิดของท่าน นะ ผมเป็นคนชลบุรีพนัสนิคม ผมก็รักบ้านของผม นะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องมีบ้านมีพื้นแผ่นดินของตนเองที่ภูมิใจนะครับ อันที่สองเนี่ย เป็นการสอนในเรื่องของความวิริยะอุตสาหะเผอิญผมนามสกุลวิริยะกิจจา เตี่ยผมเขาเป็นคนตั้ง เก่งมาก ถ้าเราไม่ร้อนรนแต่ไม่เลิกลา สักวันหนึ่งงานก็สำเร็จ แม้แต่เรื่องสุขภาพเหมือนกันนะ ใครวันนี้ดูนะมีแต่สาวๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> ขอไปนะที่พูดเรื่องจริง <laughs> มาเชียงใหม่แล้วก็มีความรู้สึกบอกว่าเออเราเหมือนเรากลับกลับบ้านนะนะ ยิ่งสมัยปีหนึ่งห้าเนี่ยนะ มาครั้งแรกเลยตอนมาเรียนแพทย์ที่เชียงใหม่เนี่ยปีหนึ่งห้า สองพันห้าร้อยสิบห้า ผมยังจำภาพวัน วันที่เขามีงานรับน้องใหม่แพทย์ด้วยได้เลย วันที่สิบเก้าสิงหา สองห้าหนึ่งห้า ผมก็เป็น นักศึกษาแพทย์ใหม่ๆ ไปงานรับน้อง เดินเดินเดินไปถึงปุ๊บ ก็ไปเจอผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ตัดผมทรงบ๊อบทรงม้าอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าก็มีสิวเต็มเลย นุ่งกระโปรงบานๆสีชมพูอ่อน ใส่ถุงเท้าครึ่งน่องสีขาว แล้วก็ใส่รองเท้าสีอ่อนๆนะครับ เดินเดินมาถึงปุ๊บ เพื่อนผมที่เป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยกัน เขาบอก เฮ้ย วัดมานั่งด้วยกันดิ ผมก็ไปนั่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่ไม่ใช่ญาติที่ผมเต้นรำด้วย นะครับ แล้วก็ คนคนนั้นก็มาเป็นภรรยาผม ผมมีภรรยาสองคน มีลูกสามคน นะครับ ภรรยาคนเล็กเนี่ยคือชื่อแมวนะครับ อรนุชเมืองขวา นะครับ บางคนอาจจะรู้จักก็ได้นะครับ มีลูกด้วยกันสองคน พอปีสามหนึ่งเนี่ยเขาเสียชีวิตไปด้วยมะเร็งของต่อมน้ำเหลือง ก็มีลูกด้วยกันสองคน ลูกในท้องก็เสียไปด้วย แล้วอยู่เป็นโสดอยู่ห้าปี แล้วค่อยมีครอบครัวใหม่ ก็ คนที่สองนี่ก็เป็นหมออยู่ที่ชลบุรี เป็นคนชลบุรี มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง ก็เป็นลูกสามคน แต่จริงลูกในท้องคนที่ คนที่สามเนี่ย น่าเสียดายผมตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าชื่อวิชนุช พอเสียชีวิตไปเนี่ยนะ ตอนช่วงที่เผาแม่เขาเนี่ย ผมก็เอา ผมเก็บดองไว้ คือหลังจากที่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ย อีกเก้าเดือนก็ถึงเสียชีวิต ก็เอารูปใส่ดองใส่โหลไว้ <coughs> ก็เอากล่องมาทำเป็นเหมือนกับ กล่องแล้วก็ใส่เข้าไว้ อพอเผาศพก็แม่เขาก็เผาไปด้วยกันเลย ผมเป็นคนเผาเอง ผมก็จุดไฟเอง นะครับ บอกว่าในวิถีชีวิตของคนทุกๆคนเนี่ยนะครับ อย่านึกนะครับว่าท่านจะไม่เจอสภาวะที่เขาเรียกว่ามีปัญหาที่ร้ายแรงขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าภาษาแพทย์เรียกว่า God Stress Reaction นะ ก็คือเกิดสภาวะที่มันโอ้โห ปัญหาถาโถมเข้ามาอย่างมากมายเลย ถามว่าเราจะจัดการกับปัญหาอย่างไร ของผมเนี่ยนะ วันนี้ที่ผมขึ้นมาพูดอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย จากคนที่ล้มลงไป นอนซมน้ำหนักหายไปถึงห้ากิโล กินข้าวอย่างแบบ ลองแค่ลองคิดดูดิ เมียนอนป่วยอยู่ ลูกอีกสองคน แม่ป่วย พ่อแม่อีก คนใช้อีกสองคน <laughs> แล้วก็ผมเป็นคนทำงานคนเดียวอะนะครับ กินข้าวเนี่ย ตักข้าวเข้าปากเนี่ยมันกลืนไม่ลง น้ำตามันจะไหลนะครับ ก็เหมือนคนที่ล้มไปน่ะ ความทุกข์เนี่ยมันตัวเป็นตัวบีบคั้นทำให้เกิดการพัฒนา ใช่ไหมครับว่าพอผมลุกขึ้นมาได้เนี่ย ผมก็มากลายเป็นพังงาดขึ้นมา พอพังงาดขึ้นมาเนี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ยนะ ก็ ภรรยาคนที่สองผมเนี่ย เขาก็เขียน กลอนให้บทหนึ่ง ท่านจะไม่เคยได้ยินเพลงนี้หรอก เพราะว่ามันไม่มีที่ไหน เพราะผมเป็นคนแต่งเอง
ดัง ม้าศึก ที่เคยพลั้งแต่ครั้งก่อน เคยทน
คนเราเนี่ยถึงแม้จะล้มไปก็ตามเนี่ยมันเหมือนม้าศึกที่พลั้งไปแล้วก็
นอนล้าวในราวป่า
บาดเจ็บ
เมื่อบาดแผล
วันหนึ่งเนี่ยยืนขึ้นมาได้ พังงาดขึ้นมา
แต่เดิมเริ่มประสานกำลังงา พลิกฟื้นคืนกลับมา เท้าขยับ ยันธรณีที่เคยล้ม
ผม imagine ไว้เนี่ย ผมเหมือนม้าศึกที่ล้มไปแล้วก็ลุกขึ้นมายืน
แกร่ง
แล้วพอแข็งแรงปุ๊บก็ตะกุยเท้าเตรียมที่จะวิ่งต่อ
กล้าว ราวหินผา ขึ้นยืนหยัด
ไม่อยากบอกว่าตอนนี้แบบ
เกียรติสม
บึกเลย <laughs> ผมไม่อยาก
องค์ราชา
บอกว่าผมเหมือนนักรักบี้ที่วิ่งชนคนได้เลยอะตอนเนี้ย
แสง ยืนลิ้นพร้อมชิงชัย ศึกข้างตา
คนเราเนี่ย
ใหญ่หลวงน่าห่วงนัก
มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราจะทำอย่างไร ตั้งใจอะไร จะทำอะไร
แพ้ไม่หนัก
อย่าไปมองโชคชะตา
เหนื่อยล้า กว่าวิสัย
อะไรก็เรียกว่า เก็บปัญหาใส่กระเป๋าไว้ในกระเป๋าเลย
จะมุ่งมั่น
แล้วถามว่าเราจะทำอะไรต่อไป
สร้างขวัญ ด้วยตั้งใจ ให้สมชายชาตรีที่เกิดมา
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเพลงนี้น่าจะเอาไปเผยแพร่บ้างนะที่จริงถ้าใครจัดอบรมพวก ยาเสพติดอะไรเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะ เหมือนกับคนทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม
เท้าขยับยันธรณีที่เคยล้ม
มันทำให้จิตใจฮึกเหิมขึ้น้มา
แพ ตาคมแกร่งกร้าวราวหินผา ขึ้น ยืนหยัดเกียรติสมองค์ราชาแสนสง่า
เดี๋ยวผมจะให้ก๊อปปี้ไว้หมดเลยนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย
เท้าขยับยันธรณีที่เคยล้ม
ถ้าเป็นประโยชน์
แววตาคมแกร่งกร้าวเราหินผา ขึ้นยืนหยัดเกียรติสมองค์ราชาแสนสง่ายืนนิ่งพร้อมชิงชัย ขึ้นยืนหยัดเกียรติสมองค์ราชาแสนสง่า นิ่ง พร้อมชิงชัยชัย
พอ ภรรยาผมคนที่สองนะคุณหมอเป็นแขเนี่ยเขาเป็นหมอเอ็กซเรย์นะ เขาก็เขียนกลอนมาให้บอกว่า ดังม้าศึกที่เคยพลั้งแต่ครั้งก่อน เคยทนร้อนนอนหนาว เมื่อหนาวผ่าน เมื่อบาดแผลแต่เดิมเริ่มประสาน กำลังงานพลิกฟื้นคืนกลับมา เท้าขยับยันธรณีที่เคยล้ม ดวงตากลมแกร่งกร้าวราวหินผา ขึ้นยืนหยัดเหยียบตรงองค์อาชาแสนสง่ายืนนิ่งพร้อมชิงชัย ศึกข้างหน้าใหญ่หลวงน่าห่วงนัก แต่ไม่หนักเหนื่อยล้าพอวิสัย จะมุ่งมั่นสร้างฝันโดยตั้งใจ ให้สมชายชาตรีที่เกิดมา ตัวผมเองเนี่ยผมจะนึกภาพจินตนาการว่าเป็นม้าศึก ที่กำลังตะกุยเท้า อย่าปล่อยนะ ถ้าปล่อยผมจะวิ่งจุดเลย ตอนที่เจอกับปัญหาเนี่ยนะ เมียตาย ลูกตาย มีหนี้สินในธนาคารสามล้านกว่า ตังในกระเป๋าไม่มีเหลือเลยสักมีเหลืออยู่สองร้อยบาท เดี๋ยวไปซื้อของแล้วหยิบของมาถึงปุ๊บเขาบอกสามร้อยบาท ผมเดินเอาไปวางแล้วกลับบ้านเลยนะ บอกอะไรวะ เราทำไมจึงตกต่ำขนาดนี้เชียวเหรอ หมอฟันคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องแล้วก็เป็นสนิทกันเนี่ย เซ็นเช็คมาให้ผมเลยนะห้าแสนบอกพี่พี่เอาไปใช้ก่อนนะ ถ้ามีค่อยคืน ไม่มีดอกเบี้ย ผมบอกโอ้โห คำว่าเพื่อนนะจำไว้เลยนะครับว่าทุกๆคนเนี่ย คนที่จะช่วยเหลือเราได้ดีมากก็คือเพื่อน มีเพื่อนสักไม่เคยต้องกี่คนหรอก แต่ขอเป็นเพื่อนแท้ที่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนช่วยลูกเมียของเพื่อน ลูกเมียของเพื่อนช่วยเพื่อน ลูกเมียของเพื่อนช่วยลูกเมียของเพื่อน ช่วยกันไปช่วยกันมา ผมมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เรียนมัธยมด้วยกัน เขาตายไป พอเขาตายไปเนี่ยผู้ชายนะเพื่อนผู้ชาย เมียเขาก็ลูกเขาลำบาก ลูกต้องไปรับจ้างล้างจาน ผมเขียนจดหมายไปถึงเพื่อนทุกๆคนเลยนะ แล้วบอกบัญชีธนาคารให้เขา บอกว่าหากกินเหลือเผื่อแผ่กันวันนั้น วันนี้คงไม่ต้องล่องเรือ ใครที่พอมีจะอันจะกิน จะโอนเงินเข้าบัญชี แฟนของไอ้นิมิตมัน ลูกมันต้องไปล้างจาน เพื่อหารายได้ บอกเราจะปล่อยให้ลูกของเพื่อนไป ขอไปล้างจานขอทานอะไรเหรอ เฮ้ยเราก็มีเยอะแยะ เดือนหนึ่งโอนเข้าไปสักสองพันอีกคนหนึ่งห้าพัน ใช่ไหมครับว่าทำให้ชีวิตเขาเนี่ยรอด ความวิกฤตของไปได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน นะครับผมว่ามันมีความสำคัญมากเลย ไม่ทราบมันจะต้องมีพิธีอะไรเปิดอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีหรอครับ งั้นงั้น ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับ ต้องบอกว่าท่านอาจารย์ให้เกียรติกับ พี่น้องเรามากเลยนะครับท่านอาจารย์มาถึงก็คุยให้ฟังว่า หลายเรื่องครับน่าสนใจ สุดท้ายคือเรื่องที่บอกมีเพื่อนที่ดีเพียงไม่กี่คนทำให้เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เป็นการเชื่อมโยงหลากหลายนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรท่านนี้นะครับ ท่านเป็นอดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตบริการสุขภาพที่สิบนะครับ อดีตรองอธิบดีกรมการแพทย์ ต้องบอกว่าท่านให้เกียรติกับพวกเรามากครับ ปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์นายแพทย์วิวัฒน์วิริยะกิจจาครับ อาจารย์จะให้เกียรติบรรยายในเรื่องของ Baby Mind Upgrade นะครับ ลองฟังเพราะว่าจะเป็นจะใดนะครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ดีมากเลยนะครับผมว่า เป็นวิธีการซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบพิธีกรรมมากนักหรอกนะครับ เป็นคนที่ ทำอะไรง่ายๆ ผมนะครับเคย ไปกับลูกนะไปที่ฉะเชิงเทราเสร็จแล้วก็ ไปกินข้าว นุ่งกางเกงตูดปะ เสื้อก็ขาดขาดนะนะ แล้วก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่กับลูกนะ ขอทานเนี่ยมันมาขอโต๊ะนี้โต๊ะนี้ พอถึงโต๊ะผมนะมันเดินผ่านเลย <laughs> แล้วให้ขอโต๊ะอื่น ลูกลูกลูกดูดิขนาดขอทานมันยังไม่กล้าขอเตี่ยเลย <laughs> นะครับ เอ่อผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะผมชื่อวิวัฒน์วิริยกิจจา แล้วก็อยากจะถึงเที่ยงเนี่ย ผมอยากจะจะให้อะไรที่ดีๆกับทุกๆท่าน ท่านลองเปิดใจให้กว้างๆก่อนนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าใช่ไม่ใช่อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะ ฟังไปเรื่อยๆคิดตามไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบก่อนเลยนะครับ แล้วมันจะมีคำตอบว่า จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องของการ สุขภาพอย่างเดียว สุขภาพทั้งหมดเนี่ยมันหมายถึง ร่างกายจิตใจสังคมวิญญาณด้วย ถามว่าท่านสุขภาพดีแข็งแรงมากเลยนะ ลูกท่านมันไม่เรียนหนังสือน่ะมันไปเที่ยวเกเรหายไปไหนก็ไม่รู้เงี้ยอยากจะปืนจ่อหัวให้มันตายๆซะ นะครับ หรือบางคนนะเป็นมะเร็งนอนอยู่นะแต่ยิ้มมีความสุขจัง นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย นะครับ ผมจะให้ท่านเนี่ยหลังจากที่ฟังผมพูดสามชั่วโมงต่อไปนี้เนี่ย ท่านจะมีเขาเรียกว่าวิธีการจัดการกับปัญหาของท่านได้ ชัดเจนแล้ว สำหรับผมเองเนี่ยสมองผมเนี่ยเคลียร์หมดละ ผมชื่อวิวัฒน์วิริยกิจจานะ รหัสหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์สี่เก้านะครับ รหัสประจำตัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะ เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาสองสี่เก้าเจ็ด ตอนนี้ก็กี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ ตั้งแต่เล็กๆมาเนี่ยนะ มีความรู้สึกบอกว่า เออคนเราเนี่ยนะ หน้าบ้านผมมันเป็น มันมี ร้านขายข้าวสารอยู่ ก็เห็นจับกังเนี่ยเขาแบกข้าวสารนะ พวกนี้ตัวใหญ่ๆ แข็งแรง นะครับ แต่พวกเนี้ย ไม่ค่อยมีปัญญา ไม่ค่อยมีความรู้อะนะครับ แล้วก็เห็นหมอทนายความ วิศวกรเนี่ยผอมๆใส่แว่นตาหนาๆ เอามือนิ้วดันทีเดียวก็หงายหลังแล้ว <laughs> ผมบอกเอ๊ะทำอย่างไรเราจึงจะมีทั้งร่างกายแล้วก็มีสมองด้วย วันหนึ่งเนี่ยก็ไปที่ ไปงานประจำปีใช่ไหม ที่โรงเรียน เอ่อเขามี การประกวดชายงานแบบนักกล้ามอะ ผมบอกอ๋อผมรู้แล้ว ผมจะสามารถมี ทั้งสองอย่างได้ยังไง ผมก็ไปเอาเอาเอากระป๋องอะนะ แล้วก็แป๊บเหล็ก แล้วก็มาหล่อปูนอะทำที่ยกน้ำหนัก <laughs> กันเอง แล้วเพื่อนก็เอากระสอบทรายมาซ้อม แล้วก็มีการวิ่งออกกำลังกายกันนะ ตั้งแต่ตอนมศหนึ่ง แต่จริงตอนนั้นน่ะตั้งใจจะเข้าทหาร แล้วก็อากูคือน้องของแม่เนี่ย เอาผมเนี่ยมานั่งสารยาอยู่สองชั่วโมง บอกอย่าเป็นทหารเลยเป็นหมอดีกว่า คำพูดคำเดียวนะ คำว่าครับ แล้วผมก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ตั้งแต่มศหนึ่งอะนะ อยากจะบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ เป็น หมอวิวัฒน์ Fit and Firm นะครับ ไม่อยากบอกนะครับว่า เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะจะสาธิตให้ท่านดู <laughs> นะครับ ลองนึกภาพว่าคนอายุ หกสิบเอ็ด ปี นะครับ จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไม่ใช่เป็นการ อวดอ้างนะ แต่เป็นการบอกว่า ทำสิ ผมทำอยู่ แล้วทำมากกว่าที่ผมพูดอีกมาก เมื่อคืนพอหลังจาก กลับมาเนี่ย อาบน้ำอาบท่าเสร็จก่อนนอนก็ ยึดพื้นครั้งละห้าสิบทีอีกสองครั้งก็หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ก่อนที่จะนอน แล้วก็ขณะเนี้ยก็กำลังออกกำลังกายอยู่ นะครับ ผมจะไม่ใช่เป็นคนที่ยืนแล้วแบบรีแลกซ์เพลงออกไปนะ ผมจะแบบ เกร็งกล้ามเนื้ออยู่ประจำ เขม่วท้อง ตอนนี้ท่านเขม่วท้องนะ คนเราเนี่ยนะ เขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สิ่งแรกที่ต้องรู้คือ
สามารถรับชมได้
การหายใจก่อน การหายใจเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบมันง่ายมากเลยนะ ง่ายมากที่จนเราไม่รู้อะเราลืมไปเลย
มนุษย์เราหายใจเพื่อเอาแก๊สออกซิเจนไปใช้ในการสลายสารอาหาร เพื่อสร้างพลังงานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นหากร่างกายขาดออกซิเจน แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาไม่นานนักก็ไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ นอกจากนี้วิธีที่คุณหายใจก็ยังส่งผลต่อสุขภาพของคุณอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรามาเรียนรู้วิธีหายใจอย่างมีคุณภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณกับรายการชีวิตชีวาวันนี้กันเลยค่ะ
โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ร่วมสร้างชีวิตชีวาโดยเฟอร์นิเจอร์พาซิยาโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เงินฝากเผื่อเร่งพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
นี่ไปถ่ายทำหนึ่งนะเทคเดียวไม่มีสคริปต์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาเริ่มต้นเปิดรายการมาด้วยเรื่องราวของการหายใจค่ะหลายๆคนมองว่าหายใจเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเกิดมาพอเริ่มโดนคุณหมอทำคลอดตกก้นมาปุ๊บหายใจได้ก็ร้องแวะแวะมามันก็เรื่องธรรมดาไม่เห็นจะเป็นเรื่องสำคัญอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะมีงานวิจัยมากมายทีเดียวที่กล่าวถึงว่าการหายใจมีความสำคัญและจริงๆแล้วต้องมีวิธีการหายใจที่ถูกต้องด้วยเราจะมาเสริมความรู้กันนะคะกับคุณหมอวิวัฒน์วิริยะกิจจาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติบำบัดเจ้าของฉายาคุณหมอ Fit and Firm สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิงครับ
บอกไม่แนะนำว่าในนามของกระทรวงสาธารณสุขแต่ต้องบอกว่าเขียนหนังสือเขียนคอลัมน์จนหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเป็น คุณหมอ Fit and Firm
ครับ
ไม่อยากให้คุณหมอถอดเสื้อนะคะเพราะจะมีซิกแพคโชว์ออกมา
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นกำลังคุยเรื่องของลมหายใจเห็นคุณหมอก็เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของลมหายใจว่าจริงๆแล้วลมหายใจเนี่ยเออมีความสำคัญมากสำคัญยังไงคะคุณหมอคะ
ครับ การหายใจนี่คือชีวิตของมนุษย์เรานะ
ค่ะ
ถ้าเรา มีคนก็พูดแบบตลกตลกนะบอก เนี่ยนะที่ตายไปเนี่ยเพราะว่าไม่เชื่อหมอ หมอบอกว่า
ให้หายใจเข้าไว้
หายใจไว้ ไม่ยอมหายใจเองเลยตายเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ถูกใครไม่หายใจก็คือตายแน่นอนนะคะค่ะ
นะครับ ใช่ครับบอกไม่เชื่อหมอเนี่ยเลยตายเลยเนี่ยมันธรรมชาติซะจนเราไม่รู้สึกตัวนะ
ว่ามันสำคัญ
นะครับ
อืม
แล้วก็ขออนุญาตอธิบายธรรมชาติของการหายใจก่อนนะ การหายใจเนี่ยมีอยู่สามขั้นตอนนะ
ค่ะ
หายใจเข้า
อ่าฮะ
แล้วก็พักก็คือหยุดก็คือกลั้นไว้แล้วก็หายใจออก
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่แค่นี้แล้วก็การหายใจเนี่ยมีอยู่สามวิธีนะครับ
ค่ะ
หายใจด้วยหัวไหล่ นะครับ
หายใจด้วยหัวไหล่เหรอคะ
กับหายใจด้วยหน้าอก
อ๋อ
หายใจด้วยท้อง
หายใจด้วยท้องนี่หญิงได้ยินบ่อยแต่ว่าหายใจด้วยหัวไหล่นี่
ครับ หายใจด้วยหัวไหล่นะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาท่านไปวิ่งจ็อกกิ้งออกมานะครับเสร็จแล้วก็กลับมาถึงปุ๊บก็
อ่าแล้ววิ่งกันไป เออใช่เหนื่อยหอบแฮกๆอะไรอย่างนี้
อย่างเงี้ยครับแล้วหายใจด้วยหน้าอกก็คือใช้ซี่โครงนะเวลาหายใจออกซี่โครงบานเลยนะ ถ้าหายใจด้วยท้องก็คือเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยนะครับกำบังลมของเราเนี่ยที่มันเป็นรูปโค้งเนี่ยมันจะ แบนลงมา
อ่าฮะค่ะ
เพราะฉะนั้นท้องเราจะต้องป่อง ถ้าเรามือ จับหน้าท้องเรานะตรงตรงบริเวณสะดือนะครับหายใจเข้าเนี่ยท้องต้องป่อง
จับเหมือนท้องป่อง ค่ะ จะออกยังคะ
หายใจออกต้องท้องต้องแฟบ
อ่ะแป๊บ
ทีนี้เทคนิคของการหายใจที่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมบอกเลยครับว่า เราควรจะอยู่ในลักษณะของตัวตรงไหล่
ค่ะ
ไหล่ตรงยกขึ้นมานิดนึงเหมือนกับทหารนะ
ค่ะ
ชายโครงเนี่ยก็ขอให้มันมันขยายตัวนิดนึง
บานหน่อยอ่าค่ะ
แล้วก็หายใจด้วยท้องนะครับ ถ้าท่านเอาความรู้สึกของท่านเนี่ยอยู่ที่ท้องนะหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ เวลาหายใจเข้าเนี่ยนะครับ ท่านลองนึกภาพจินตนาการนะครับว่าอากาศที่เข้าไปในร่างกายนะจะมีออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์สัดส่วนพอสมควรนะฮะพอเข้าไปในปอดปุ๊บ จะก็เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนจะเข้าไปสู่กระแสเลือด
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์จากกระแสเลือดจะออกมาในอากาศที่อยู่ในปอดแล้วเราก็ขับมันออกมา เวลาหายใจออกเนี่ยให้ท้องแฟบที่สุดเท่าที่ทำได้
เอาอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ
แฟบที่สุด เท่าที่จะแฟบได้
คนที่มีความเครียดเนี่ยนะครับร่างกายจะมีปฏิกิริยาอยู่สองอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ออกซิเจนในกระแสเลือดเนี่ยจะต่ำ
อ่า
อันที่สองเนี่ยกรดในกระแสเลือดจะขึ้นสูง
อ่า
การหายใจที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะทำให้ ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วขับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
อืม
พออยู่ในร่างกายมันจะอยู่ในรูป carbonic acid
ค่ะ
ก็คือกรด
อ่าเป็นกรด
เป็นเป็นกรดนะ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป จากร่างกายมากๆขึ้นเนี่ย ความเป็นกรดก็จะลดลง
อืม
คือทำให้คลายเครียด
อาพอไม่เครียดมันก็ไม่เป็นโรคอีกมากมายทีเดียวนี่ถ้าคนหายใจไม่เข้าอะคะ
ใช่ครับ
คนหายใจไม่เข้าหรือคนหายใจไม่ออก
โรคหอบหืดเนี่ยไม่ใช่หายใจไม่เข้านะ
อาค่ะ
หอบหืดจะเป็นลักษณะของการหายใจไม่ออกต้องนึกภาพว่าหลอดลมเราสมมติเราตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
โรคหอบหืดคือหลอดลมมันตีบ
อืม
พอหลอดลมตีบปุ๊บเนี่ยเวลาเราหายใจเข้าปุ๊บ แรงดันในช่องปอดมันจะต่ำใช่ไหมอากาศก็จะเข้าไปใน
ค่ะ อะฮะ
ในไปปอดเรานะครับพอเราหายใจออกปุ๊บหน้าอกเราก็จะ
ค่ะ จะ แฟบ
แฟบแล้วก็กระบังลมก็คล้ายๆเราจะบีบ
ดันขึ้นมาอาบีบ
บีบ บีบฟองน้ำอ่ะนะครับ
ค่ะ
พอหลอดลมที่มันตีบอยู่แล้วปุ๊บพอมีแรงบีบจากข้างนอกดันเข้าไปอีกปุ๊บมันทำให้หลอดลมเนี่ยตีบมากขึ้นอีก
อ๋อมันก็เอาลมออกมาไม่ได้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยควรจะหายใจเข้าแบบลึกๆแล้วก็พักไว้สักนิดหนึ่งนะจากนั้นเนี่ยค่อยๆผ่อนลมหายใจออก จะผ่อนลมหายใจออกเนี่ยทางปากหรือทางจมูกก็ได้นะฮะ
แบบช้าๆอ๋อเข้าทางจมูกออกทางปากได้นิดหน่อย
แต่ถ้าทางเข้าเนี่ยต้องเข้าทางจมูก เพราะว่า เพราะว่าการที่เข้าทางจมูกเนี่ย อากาศที่เข้าไปในปอดเนี่ยมันจะถูกปรับอุณหภูมิปรับความชื้นให้เหมาะสมก่อนนะครับแต่หายใจออกเนี่ยไม่จำเป็น
อ๋อ ค่ะ ไม่เป็นไรอา
นะครับเราก็ปล่อยแก๊สออกไปได้แต่ถ้าคนเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
อา ค่ะ
มันเหมือนกับฟองน้ำที่มันแข็งตัวมันไม่ยอมยุบ
อ่า
เพราะนั้นหายใจไม่เข้าผมอยากจะแนะนำวิธีการ เอาลมออกจากปอดให้ปอดให้เยอะๆนะ
เอาลมออกจากปอดให้เยอะๆค่ะ
เพราะนั้นอันดับแรกคือต้องลดปัญหาก่อนนะ
บุหรี่ ลดบุหรี่ก่อน
เพราะนั้นก็ หายใจเข้าลึกเวลาหายใจออกเนี่ยอยากจะให้
โอ้ออก อย่างนี้เลยเหรอคะ ต้อง
แล้วท้องก็ต้องแฟบด้วยนะ
เหมือน อ๋อ
ก็แบบท้องแล้วก็
แบบอ๋อต้องก้มตัวไปอย่างนี้เหรอคะเอาออก
มันเหมือนกับเราบีบฟองน้ำเนี่ยเพื่อให้ลม
ออกไปให้มากที่สุด
ให้มากที่สุดจากที่สุดได้ก็
เพื่อจะรับลมเข้ามาให้ได้อ๋อ
ใช่ครับเหมือนกับเราบีบฟองน้ำพอบีบให้แฟบที่สุดเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะอากาศก็จะเข้ามานะครับอยากจะสุดท้ายเลยนะครับอยากจะบอกว่า
อืม
เอาครัวเป็นโรงพยาบาลของบ้าน
อืม
เอาการทำงานเป็นการออกกำลังกาย
อ่า
เอาโรคในอนาคตเนี่ยมารักษาณปัจจุบัน
ค่ะ
พ่อแม่เป็นอะไรเนี่ยเรามีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นสูงเลยนะ
ถูก
เพื่อชีวิตประจำวันถึงซึ่งอโรคยา
แน
นะค่รับ
สาธุเราจะได้ไม่มีโรคด้วยเหมือนกันความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดอันนี้
ครับ ครับผม
ไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณหมอวิวัฒน์วิริยะกิจจานะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติบำบัดจากกระทรวงสาธารณสุขขอบพระคุณมากค่ะดูตัวอย่างได้จะมีกำลังใจมากเลยคุณหมอ fit and firm จริงๆอ้าวเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าพามาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนี่ยืดปอดยืดอะไรกันไปแล้วนะคะยืดเส้นยืดสายคลายเมื่อยจะทำอะไรกันอย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ความหมายโปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เล่นปรบมือซะหน่อยนะครับ